มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นสถาบันการศึกษาด้านการเกษตรที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ได้เริ่มต้นจากการเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมประจำภาคเหนือ เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และได้ยกฐานะและเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เริ่มเปิดทำการสอนในระดับปริญญาตรีเทคโนโลยีการเกษตรบัณฑิตต่อมาได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีคณะผลิตกรรมการเกษตรเปิดสอนในระดับปริญญาตรีขึ้นเป็นคณะแรก อาจกล่าวได้ว่าคณะผลิตกรรมการเกษตรคือคณะที่ได้ดำเนินกิจกรรมตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาตั้งแต่เริ่มต้นจวบจนปัจจุบันคณะผลิตกรรมการเกษตรได้มีการบริหารงานโดยคณบดีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พุทธิสันเครือคำ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรนุชเจริญกิจ รองคณบดีฝ่ายบริหารอาจารย์วินัยแสงแก้ว ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและหารายได้อาจารย์ดอกเตอร์วงพันธ์พรหมวงศ์ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุธีระเหิมอึก ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรพินสริตนำ ผู้อำนวยการสำนักงานคณบดี นางอารีรักษ์วิชัยศรี คณะผลิตกรรมการเกษตรมีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกทั้งหมดจำนวน สิบสี่ หลักสูตร โดยแบ่งเป็น สิบ สาขาวิชาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตร ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สอง สาขาวิชาพืชสวน เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต และปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาม สาขาวิชาการส่งเสริมและสื่อสารเกษตร เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สี่ สาขาวิชาการจัดการและพัฒนาทรัพยากร เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต ห้า สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและการพัฒนาชนบท เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต หก สาขาวิชาพืชไร่ เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต เจ็ด สาขาวิชาสหวิทยาการเกษตร เปิดสอนในหลักสูตร ปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต แปด สาขาวิชาพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืน เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต เก้า สาขาวิชาปฐพีศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สิบ สาขาวิชาการจัดการทรัพยากร เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ที่กล่าวมาทั้งหมด สิบสี่ หลักสูตรนี้ มีการเรียนการสอนที่ได้รับมาตรฐานในระดับสากล เรามุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเข้าใจในภาคทฤษฎี และได้ลงมือปฏิบัติจริงกับเครื่องมือ และเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่ทันสมัย ในการปฏิบัติงานที่แปลงเกษตร หรือโรงเรือนผลิตพืช รวมไปถึงยังมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่มีเครื่องมืออย่างครบครัน เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในเทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่โดยมีคณาจารย์และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่พร้อมจะให้คำปรึกษาตลอดทั้งหลักสูตร นอกจากการจัดการเรียนการสอนแล้ว ทางคณะยังมีความร่วมมือทางด้านวิชาการค้นคว้าวิจัย ร่วมกับหน่วยงานชั้นนำด้านการเกษตร ทางภาครัฐและเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้การเกษตรของไทยก้าวไกลยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการบริการวิชาการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้และคอยให้คำปรึกษากับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ จะได้นำองค์ความรู้ไปปรับใช้พัฒนาต่อยอดให้กับตนเองและชุมชน รวมไปถึงยังมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะนอกห้องเรียน การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมด้านการเกษตรไทย ด้วยการส่งเสริมและสืบสานศิลปะและวัฒนธรรม ที่จะได้สร้างเสริมประสบการณ์ให้กับนักศึกษาระหว่างทำการศึกษาอีกด้วย ทางคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตรของประเทศไทย ให้ทัดเทียมในระดับสากลต่อไป สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่คณะผลิตกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้